ถ่ายละ กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมอยู่อยู่กับผมหนึ่งถึงสิบเบต้านะครับผมนะเฮ้ยไอ้เหี้ยกว่ากูจะถ่ายได้ อีกแล้วนะโทรศัพท์มันกากเหลือเกินนะครับ เอาล่ะ ตอนนี้ผมจะมารีวิว เอ่อดูไหมทำไมถึงรู้ไหมทำไมผมถึงจะรีวิวเอเลี่ยน คือ กูไม่มีอะไรทำ เข้าใจนะ คือมันผมไม่มีอะไรทำจะลงคลิปแล้วอะก็เลยจะมารีวิว OMINI X สักหน่อย จะลองเลือกก่อนว่าจะรีวิวตัวอะไรดี เอ้ยแต่ว่าจะว่าไปเราก็แทบไม่ได้รีวิวแล้วเลยนี่ นี่ครับไอตัวนี้เลยบาย แรดจะขยี้อยู่ให้แหลก นี่ครับคือตัวแรดนะครับ ไอเสือนะครับไอเสือปากหมานะครับ เรา ต่อยเลย ต่อยไม่มีไม่มีแบบไม่มีแบบต่อยสามครั้งแล้วเตะนะ มาลองดู skill Z เป็นการกระโดดสูงนะจ๊ะ มา ดู skill X กัน skill X คือการคำรามนะครับ เรามาลองดู skill C กัน skill C เป็นการทุบนะครับ ทุบไปด้านหน้านะ นี่ Rath แบบเวอร์ชันปกติก็มีแค่นี้ใช่ไหมเรามาเรากด U ไป ลองกด U กันไป โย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  เฮ้ย เพลงจะเล่นกูไว้ได้ทุกเมื่อเลยใช่ไหม Ultimate Rath นี่ครับหน้าตาของ Ultimate Rath นะครับ นี่นักเลงเก่าไอ้ Rath มาไม่พูดพร่ำทำเพลง skill Z เป็นการข่วนลงพื้นนะครับ ดู skill X กันคืออะไร ตอบเกว้งเกว้งเกว้ง หาคาริไอ หาคาริดีกว่า อันนี้มันนักพนันคู่หลับไหล หาคาริ หืมไอสัตว์ เล่นสกูเบียวเลย มา ดู skill C กันนะ นี่ครับ skill C ครับ R กับล่าง ที่เหลือก็รอ recharge เหมือนเดิมนะจ๊ะน้องจ๋า น้องบ้าว อืม เดี๋ยวลองหาคุยเล่นก่อนนะครับ คือเอ่อ ตอนนี้คือผมกะจะทำไอชิ้นส่วนนาฬิกาติมีแล้วครับ แต่ว่าผมเพิ่งรู้ว่ามันต้องเร็วประมาณพันห้าถึงจะทำได้เนาะ ก็เพิ่งรู้อย่างนั้นแหละ ไม่คิดไม่คิดว่า เออมันต้องเวลประมาณพันห้า เออแค่นี้แหละที่กูจะคุยไม่ไม่รู้จะคุยอะไรละ อ้าวช้าเสร็จพอดี อ่ามา ตัวต่อไปที่จะรีวิว <laughs> ดูยี่เลย เอ เค เอ เค นะครับ Echo Echo นะครับไอเตี้ยนะครับผม เตี้ยแต่โหด มา skill Z skill Z คือการแยกร่างนะจ๊ะ น้องบ้าว เดี๋ยวดู skill X กัน skill X เป็นเอ่อระเบิดระเบิดเสียงวงกว้างนะจ๊ะ แล้ว skill C ดู ปล่อยเสียง ปล่อยเสียงจากปากแล้วจะเครื่องลำโพงเดินได้ ยู ultimate เออ มึงเอาอีกแล้ว Ultimate Echo Echo นี่ครับ โมเดลสวยว่ะ Ultimate Echo Echo อะโคตรสวยเลยโมเดลมันอะ นี่ นี่มันบุกไว้บุกไว้ไอ้นี่นี่นี่ครับเท่ๆเลย ยืนเก๊กเท่ครับ มา skill Z เป็นการบิน skill X เป็นลำเป็นการเป็นการปล่อยเสียงแบบใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับ อืม จริงๆ มา skill C ครับท่าไม้ตายของ Ultimate Echo Echo อ้าว ทำไมเรียกแล้วไม่มา เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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  เดี๋ยวทำไมกูกด skill C ไม่ได้ Y Y เดี๋ยวเดี๋ยว Y ทำไมกูกด นี่ครับ skill C นี่ skill C เป็นอย่างนี้นะครับ แต่ แต่ว่าไปทำไม skill C มันดูแปลกๆเว้ย อันนี้ไม่เข้าใจ เอาใหม่อีกทีนึง เอ้าไอ้สัตว์เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออดี ดีดีเนี่ยดีเนี่ยเวลาหมดแล้วมันไม่ตายอ่ะเออก็ดีอยู่ดีอยู่ อืมก็มีแค่นี้แล้วครับคือไม่มีอะไรทำแล้วครับลงคลิปนี้ลงคลิปแบบแก้แก้เบื่อเฉยๆนะครับก็ เอ่อ goodbye นะครับเซ่เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คนละท่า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 ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้ครับท่า ท่านี้ท่านี้ Say goodbye ขอขอบคุณ fan art ใหม่แล้วก็ fan art เก่านะครับสวยมากๆเลยสวยทุกรูปเลยนะครับผมนะ